สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Laksanaphorn SEANWICHAI รหัสนิสิต หก สอง สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด หก หมู่เรียน เจ็ดหนึ่งเก้า เลขที่ ยี่สิบ วันนี้จะมาสรุปเรื่องการแบ่งเซลล์ของไมโทซิสค่ะ ค่ะ จุดประสงค์นะคะ คือการศึกษาระยะต่างๆของการแบ่งเซลล์ไมโทซิส และการสรุปการแบ่งเซลล์ไมโทซิสค่ะ การแบ่งเซลล์ไมโทซิสนะคะ เป็นกระบวนการแบ่งนิวเคลียสแบบที่ไม่มีการลดจำนวนโครโมโซมจากเซลล์เริ่มต้น หนึ่ง เซลล์เมื่อแบ่งเสร็จสิ้นแล้วจะได้เซลล์ใหม่ สอง เซลล์ค่ะ ซึ่งแต่ละเซลล์จะมีพันธุกรรมและจำนวนโครโมโซมเหมือนกันกับเซลล์เริ่มต้นค่ะ แบ่งออกได้เป็น สอง กระบวนการคือ กระบวนการแบ่งนิวเคลียส และกระบวนการแบ่งไซโทพลาซึมค่ะ การแบ่งเซลล์ไมโทซิสนะคะ มีทั้งหมด ห้า ระยะค่ะ ระยะแรกคือระยะอินเทอร์เฟส ซึ่งระยะนี้จะเป็นระยะเริ่มต้นนะคะ เลยมีระยะย่อย สาม ระยะคือ ระยะ จี วัน คือจะสังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ และโปรตีนต่างๆ เพื่อโครโมโซมค่ะ ระยะ S สังเคราะห์ ดี เอ็น เอ โมเลกุลใหม่ได้โครโมโซมที่มี สอง โครมาติด เรียกว่า Sister Chromatid ค่ะ ระยะ จี ทู สังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ และโปรตีนที่จำเป็นสำหรับการแบ่งเซลล์ค่ะ ต่อมาคือระยะโปรเฟส โครโมโซมจะขดสั้นและหนาขึ้นทำให้เห็นโครโมโซมชัดเจน และเซลล์สัตว์เซนทริโอลจะเคลื่อนที่ไปยังทิศตรงข้ามและทำหน้าที่เป็นขั้วเซลล์ ซึ่งที่ขั้วนี้จะมีการสร้างเส้นใยสปินเดิลไปยึดโครโมโซมที่ตำแหน่งเซนโทรเมียร์กับขั้วของเซลล์ค่ะ ระยะต่อไปคือระยะเมทาเฟส โครโมโซมจะขดสั้นที่สุด ซึ่งโครโมโซมจะมาเรียงกันเป็นแนวกลางเซลล์ สายสปินเดิลยึดระหว่างเซนโทรเมียร์ของโครโมโซมกับขั้วเซลล์ ปลายระยะนี้จะเห็นโครโมโซมมีสองโครมาติด ซึ่งเป็นระยะที่นิยมใช้ศึกษาจำนวนและรูปร่างของโครโมโซมค่ะ ต่อกันด้วยระยะแอนาเฟส ซึ่งระยะนี้นะคะจะใช้เวลาสั้นที่สุด เซนโทรเมียร์จะแบ่งจาก หนึ่ง เป็น สอง ค่ะ แต่ละโครมาติดที่ติดกันอยู่จะแยกออกจากกันโดยถูกสายสปินเดิลดึงไปคนละขั้วของเซลล์ และทำหน้าที่เป็นโครโมโซมของเซลล์ใหม่ ระยะสุดท้ายคือระยะเทโลเฟสนะคะ ซึ่งโครโมโซมจะแบ่งเซลล์เป็นสองกลุ่ม มีการสร้างเยื่อหุ้มนิวเคลียสขึ้นมาล้อมรอบโครโมโซม ที่ขั้วแต่ละกลุ่มทำให้เซลล์ระยะนี้มีสองนิวเคลียส โครโมโซมที่มีขั้วเซลล์จะเริ่มยืดตัวออก เพื่อเตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่ระยะอินเทอร์เฟสอีกครั้งค่ะ ค่ะ สรุปการแบ่งเซลล์ไมโทซิสนะคะ ไมโทซิสเป็นการแบ่งเซลล์แบบแบ่งโดยตรงค่ะ การแบ่งเซลล์ไมโทซิสจะได้เซลล์ลูกสองเซลล์ ซึ่งเซลล์ที่ออกมาจะเหมือนเซลล์เริ่มต้นทุกประการ มีทั้งหมด ห้า ระยะนะคะ อินเทอร์เฟส โปรเฟส เมทาเฟส แอนาเฟส และเทโลเฟสค่ะ ระยะอินเทอร์เฟสจะเป็นระยะที่ใช้เวลาการแบ่งเซลล์นานที่สุด เพราะเป็นระยะเตรียมการค่ะ จำนวนโครโมโซมหลังการแบ่งจะเท่าเดิม เพราะไม่มีการแยกคู่ของโฮโมโลกัสโครโมโซมค่ะ การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสจะเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ระยะไซโกตและสืบเนื่องกันไปตลอดชีวิตค่ะ ไมโทซิสไม่มีไซแนปซิส ไม่มีไคแอสมา และไม่มี crossing over ค่ะ และเซลล์ลูกที่เกิดขึ้น สอง เซลล์สามารถแบ่งตัวแบบไมโทซิสได้อีกค่ะ ขอจบการสรุปการแบ่งเซลล์ไมโทซิสเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ